โอ้โหโดดด้วยเป็นไง นี่ไงโดนแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่ไงโดนแล้วครับ เนี่ยครับกระสูบตัวแรกมา นี่โดนอีกแล้วโอ้ย ไป เนี่ย อุ้ยเรียบร้อยไอโด นะครับตกปลาแปบนะครับ ปลาแปบปลากระสูบนะครับ ปากคลองครับมีตัว ปลาแปบก็เป็นปลาล่าเหยื่อชนิดหนึ่งนะครับ ขนาดจะเล็กกว่ากระสูบ แต่ความมันก็ ถ้าเป็นคันอุ้ยนี่ไง ถ้าเป็นคัน ยู แอล ก็สนุกเลยครับ เฮ้ยเอาครีมแดงๆให้พี่หน่อย โอ้โห โอ้โหโดดด้วยเป็นไง ตัวนี้ใหญ่ <laughs> โอ้ เนี่ยครับ ไซส์สวยเลยวันนี้
อืม
ตกมาได้แล้วรีบปล่อยครับ เหมือนพอสายๆนี่ปลาแปบจะกัดดีนะ
ครับ ก็เมื่อกี้
ไอตอนเช้าแม่ง ไม่ยอมกัด
เมื่อกี้กัดทีนึงแล้วอยู่ดีมันก็เอาอีกเลย
เออ อ้าวปล่อยปุ๊บฝูงหายอีกแล้ว
รู้มากเลยอันเนี้ย
เออแม่งชอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวกลับมา นี่ไงโดนแล้ว ปลาแปบเอา เยอะปลาแปบอะเยอะแบบ กอไวๆพอเห็นมันชาร์จก็ชะลอเหยื่อเดี๋ยวก็กัด แต่ถ้าน้ำตรงนี้หยุดไหลก็จะยากละ
ชอบอยู่กับตรงที่มีกระแสน้ำเหมือน
ใช่ปลาพวกนี้จะดักกัดลูกปลา
อ๋อ
เหมือนมาทางนี้แล้วนะ น้ำขึ้นนะเนี่ย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ฝูงมันย้ายฝูง จริงปลาแปบกับกระสูบมันควรอยู่ด้วยกันมากเลย แม่งแบ่งสัมปทานกันยังไงวะ
น้ำใสแจ๋วเลย
อืมอันนี้น้ำดีมาก อุ้ย อุ้ย
มาแล้ว
เอ้าหลุด
อ้าวกลับ
ต้องเปิดเบรกอ่อนๆปากมันบาง ปลาแม่งย้ายฝูงจากนู้นมานี่แน่เลย นี่ไงโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ถ่ายไหมเนี่ยถ่าย เนี่ยแหละกระสูบ เอา ที่ช้อนอยู่ไหนวะ อ๋อ เรียบร้อยครับกระสูบตัวแรก เฮ้ย เนี่ยครับกระสูบตัวแรกมาครับประมาณสัก สองสามขีด โอเคปล่อยครับ เดี๋ยวครับอีกรอบนะครับ
และเข้าซอกพอดีเลยครับ
นี่โดนอีกแล้ว อือหือตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ โอ้โหตัวนี้ครึ่งโลได้เนี่ย เดี๋ยวเล่นให้หมดก่อน บทมันจะได้มันก็ได้เอาได้เอาอะ โอ้ย อย่าดิ้น
เหมือนตามช่วงเวลาอย่างเงี้ย
อ่ะถ่ายอีกที ตัวปลา นี่ครับกระสูบนะครับ กระสูบแม่น้ำน้อย ไป เนี่ย โอ้ย ได้เอาได้เอาหมูแล้ว นี่ครับไซส์แบบ ไซส์ดีขึ้นเรื่อยๆ กระสูบแม่น้ำน้อยครับปล่อยครับ อื้อหือเป็นไง เรียบร้อยไอ้โด แม่งกัดใต้น้ำ เอาเหี้ยหลุดเลย